哎呀，操，还是高点，啊，上了个就三分了。啊，瞧不出来，这个多老师的要倒要倒啊！啊。
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน channel อีกแล้วครับผม
ค่ะ
พอดีว่าเราจะกลับแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่เขามีการละเล่น
อ่า
มะข่างหรือว่าลูกข่างครับ
คือ แต่ว่าพี่เขาว่าอ่าถ่ายอะไรอยู่คะ อยากอยากไปเที่ยว ตรงนี้ไหมเขามีงานการละเล่น
ครับ
ของหมู่บ้านอยู่
คือเป็น
คือคลิปที่แล้วเราเดินตลาด
ครับ
แล้วแกเห็นแกบอกว่า เราจะกลับแล้วขึ้นรถแล้วแกบอกว่าอยากไปไหมอยากไปดูไหมอยากให้ไปถ่ายเพราะว่ามันเป็นการละเล่นนะ
ครับ
ของหมู่บ้านตอนนี้เขาเล่นกันแบบคล้ายๆว่า
เป็น
เล่นกันแบบกลุ่มใหญ่เลยแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
กำลังไปเดี๋ยวดูเนาะสลับกล้องให้ดูค่ะมอไซค์ข้างหน้าพี่เขาพาไปดูอยู่
ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าโรงเรียนก็มีการเต้นด้วยนะ
ครับ
ลุงพูน
โอ้มี
ก็ถามว่าแล้วสาวๆเขาให้ถ่ายไหมอ่ะ
<laughs>
เอาพี่เขาก็บอกว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามดูว่าสาวๆเขาให้ถ่ายกันไหมเพราะว่าเขากำลังมีการล่าเล่นกันอยู่
ครับอาจจะได้เจอครับผม
อะไร
เขาเขาน่าจะมีแค่วันนี้วันเดียวโอ้เขาแข่งกันนะครับ
เขาแข่งกันค่ะเป็นงานแข่งกันเลยอ่าลุงพูนโชคดีอีกละมาเจองานแบบบ้านๆอีกแล้ว
เออ เอารถจอดข้างนอกได้ไหมครับ
啊，这个就是放了啊，那个阿姐，那个阿妹
การแข่งขันนะ
要现场
เออเป็นการแข่ง
啊，这个做小队也可以。
อ๋อ
อืม
来，第五棒开始个。
ห้ามไปใกล้ค่ะเดี๋ยวโดนหน้าผาก
อ๋อเดี๋ยวจะโดนหน้าผาก
哦，这个阿哥钱要试试。
我们那个四宗宝就是那个响个脆。
哦，知道哈，知道哈。
哎呀，操，还是高点高点，
这对不要，这对不熬啊。
哈哈，啊。
เป็นลูกข่างยักษ์ครับ ห้ามเลยเส้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปสอบถามกติกาครับว่าอ่าเป็นการละเล่น เดี๋ยวมาฟังกติกาครับผมกติกาคือ
ได้
后来这个多多长，今年结束后又晓不得什么时候再玩龙啊，
คือ ไอ้ที่เห็นอยู่อ่ะลุงพูนที่เห็นอยู่อ่ะฝ่ายฝ่ายเนี้ยเขาจะโยนมาก่อน
ครับ
ถ้าโยนมาต้องอยู่ในเส้นสีขาวนี้อยู่ตรงกลาง
啊，明年啊，是啊
ครับ
อ่าถ้าอยู่ตรงกลางแล้วมันหมุนอ่ะนานอ่ะด้านนู้นต้องตีให้ออก
是啊是啊，可下个两不好过了好快也就要打了。
ไม่ให้หมุนนาน ถ้าใครหมุนนานอ่ะคนนั้นชนะแล้วรางวัลอ่ะหลักหกหลักค่ะ
อ๋อ อืมดูดูถ้วยรางวัลครับตรง
รางวัลที่หนึ่งอ่ะหลักหกหลัก
会
นู้น
อ่าดูให้รางวัล
知道后，先从老门也是会知道。
แต่เมื่อกี้สอบถามแล้วมีคือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหลักหกหลัก
ครับ
三分钟了，哎，准备准备。
哎，要开始上课。
哎呀，哎呀，
不是不要不要呢，啊丢多了半啊，是吧？看一下，看一下。
哎呀，还是差点，大家做的，嗯。哎呀！
啊，两家都一样啊，在加油啊，对。两边都一样。
啊，加油！刚才要打上打不上就是打了。哎，好好错位位置，哎，两边的错位置，拿那个右方的点，哈哈哈哈！我看这不少，至少也六七分了，这把，啊，打的也是组合了。
哎，这个就看多罗能不能装了。最重要就是说是能把这个救多罗了，就看一下了，哎，技术在这里了。
看多了装了，呃，看多了装不装了？这个别个接多嘞，
哎，我们啊，不是多罗队呢，不要太挤啊，不要太挤人家啊。不是多罗队呢，尽量让一点，不要去挤到人家。如果你一踩到他脚，他手一动，碰多罗啊。
ใครหมุนนานที่สุดคือชนะ ได้ที่หนึ่งคนได้ที่หนึ่งได้วัว
哎，好好抬着，啊，要好好抬着呢，啊，他要倒要倒一个了夫妻，啊，至少也六十分了，我看着，啊，打木匠的多了就是跟平常不一样，啊，打的话要紧力气的。哎，看一看出了，大木匠的多了各位装。
อันนี้จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ว่าน้ำมัน
啊，很难讲，很难讲。现在，
นานมากนะครับ ประมาณสักสองนาทีน่าจะได้
啊，大家心情还比较爽。啊，叫我说我也不晓得说多很难讲，至少要等两三分后，啊，才会看出你的这个破绽。
เขาเอาน้ำมันใส่ข้างใต้นะครับเนี่ย
啊，两家的力啊，啊，也是看说两家的是哪里，要熬到最后二十秒才晓得啊，是哪一边的这个啊，熬赢熬不赢啊，现在真的我也说不准。啊，双方加油！
啊，看多了装，那这个是第二个装的
啊，看到今天多老师都做今天装。啊。
刚上就可死了，然后刚上就宰好了，大口整我没打了。
烧子不响的，让难说的。
就给家人那个哎，你
烧子不响，那烧子响就算了来，刚下。
เราไม่เห็น
啊，第三轮看一下，那么家这打响，打响的话五分有效了。啊，三分轮行动第三轮五分有效，有效的话就是五分了。啊，比较小的话要看第四轮。
位置嘛好。
好好看，好好看着，把钱心打加一啊，不要打一，不要打一，打得好，吃的也吃得别。
哪个地方拿出放这方法来？
对
这里俺的摩托房，我抢着房拿一套，
我家没落了，
去去拿过来就好，拿个两个对一米上啊，
那那我没得啊。
呃，两个对一米上，在哪里？啊，干吃了就，
啊，加油加油！那多罗呢？啊，不要听包帮子的话，啊，包帮子说什么不要听啊，自己要拿主意。
不在了，好像。
而且，精神啊，喂，我们这个啊，芒阳黄国云新聪进来。没代没这的代表啊，没代代表来这边稍微我们商量点事情啊。黄国云、芒阳、新聪进来，哎，本身我们大谷地那个，我们这个有新兴的队伍要增加个，呃，我们要来商讨一下啊。每在代表啊，每在代表来。呃，来抬抬个桌子来，分个桌子，分个桌子个进来啊。
这旁边刚吃哦，对不对呢？
来啊，再重复一次啊，黄国云、满阳、新聪进来，大谷地的代表，我们来这边啊，来这边集合一下。
ต้องฟังเขาก็ให้ลมตีนะครับ เขาก็จะส่องข้างใต้มันแล้วก็เอาน้ำมัน น้ำมันตัวนี้ครับ เอาน้ำมันตัวนี้ครับ เข้าไปทาข้างในให้มันอยู่นานๆครับ
要的，
ตัวผู้ว่าเสื้อที่ของคำเพี้ยนเรียกว่าเดี๋ยว
哎，万幸，哎，你过来这个商讨一打。
จุ่มน้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่ข้างใต้
来，我们都都来洗啊，啊，请。
ฝั่งนู้นก็ยังไม่ยังไม่หยุดนะครับ มาดู มาดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ไหนจะชนะครับ
黄国云的代表啊，黄国云代表。
อยากอยากรู้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแบบนี้ค่ะ
ไม้ฮะไม้นี่ภาษาไทยเราก็เรียกไม่เป็น
แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ลูกข่าง
ลูกข่างคือไม้กับเชือกใช่ไหม
ครับสองอย่างนะ
แล้วก็ แล้วทีมหนึ่งมีกี่คนนะคะ
ห้า
ทีมหนึ่งมีห้าคน
ห้าคน
แล้วตรงนี้เขามากันกี่ที่อะคะ
เอ่อสี่หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้าน
บ้านนะครับ
ก็แข่งกันแบบนี้ทั้งวันเลย
ครับครับ
เหมือนเมื่อกี้อะเหมือนเมื่อกี้ที่เขาแบบ
อันนี้คือเขาจะรู้ว่าของใครจะล้มก่อนถ้าล้มมันก็แพ้
อ๋อแต่ถ้าใครอยู่นานกว่าคือชนะ
ครับครับ
แล้วก็แข่งข้ามไปข้ามมาอย่างนี้เหรอ
ครับครับ
哎，加油！打上的话就三分有
เข้าใจความรู้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เอาบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่บ้านอรุโณทัยนะครับ นานๆทีถึงจะได้มาเจอแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีครับผม
อันนี้คือการละเล่นของหมู่บ้านเนาะแล้วมีการแข่งขันกัน สนุกค่ะ สนุก มาหันนานแล้วนะ
ครับ
ถ้าแบบคนเมืองก็จะเป็นลูกข่างที่แบบล้อมวงกลม
啊，有进来那些
มันก็มีหลายแบบเนาะแต่ตรงนี้มันจะใช้แบบ
啊，非常欢迎。
แต่ถ้าของคนเมืองมันจะมีตะปูข้างล่างด้วยค่ะลุง
อันนั้นจะเป็นลูกเล็ก
啊，也是决赛
แล้วก็จะมีของชนเผ่าครับ
啊，大家全力以赴。
เผ่า ใหญ่เป็นอีกแบบหนึงครับ ถ้าเป็นของคนจีนจะแบนๆแบบนี้แหละครับ ก็เขาก็จะม้วนม้วนม้วนแบบนี้ครับ ฝั่งนี้เขาจะจะโยนไปให้ลงตรงกึ่งกลางเส้นนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าอยู่ในเส้นนานอีกฝั่งหนึ่งก็จะตีออกมาครับผม
คือมันตื่นเต้นตอนที่แบบ
เอ่อตอนลุ้นนั่นแหละครับ
ตอนลุ้นนั่นแหละ
ลุ้นที่ว่าใครจะล้มเนี่ยแหละครับตื่นเต้นตรงนี้แหละครับ นี่ครับอุปกรณ์เขาก็จะมีไม้ลูกข่างนะครับ แล้วก็จะมีเชือก แล้วก็จะมีไม้นะครับ เอาไว้ สำหรับขว้างลูกข่างนะครับ ตรงนี้จะ
跑跑跑！啊，这个厉害，这个是，啊，上来我就三分了。
เอาแล้วเอาแล้ว
哎，加油！
มันสนุกตรงนี้แหละครับ
啊，找到位置了，那我就加个弟弟。啊，这是第四轮，第三分吧，打上的话就有三分了。
难说，当官的姑娘难说，能够做。
啊，是说的不准，啊，要熬到最后。我看至少也要三四分了吧，大木家是要七八分，三分包也要三四分。
น้ำมันเคลือบปีกไก่ น้ำมันเคลือบ
人家多是底下帮着们装着，人家看不出来。
哈哈哈！哎，拉米啊，我就说，三层包的拉米，哦，大木家那不紧张。啊，现在熬着我们这些七包，啊，这个二木家跟大木家。
哎，我们小小孩子别靠太近，别靠近啊，要踩人脚啊，不要靠矮子的出来哪个？
三轮，刚才那一轮是正义赢，但是打不上。啊，我们要切第四轮，看一下大木家第四轮的这个表现如何？
进来还有差不多十分钟、十十五分钟时间来做准备啊。那包括大鼓店的打爱干呢，也要准备充分的准备一些自己的这个装备啊。
啊，不客气了，大家都是啊，亲亲戚戚，啊，喜欢喝的，一到南明山那边就自由吃去了。啊，太多太多，啊，瞧不出来这个多老师的要倒要倒，啊，一抬个下又爬起来了。
我们大鼓店的这个加油啦啦队啊，等一下，那就是决定我们的胜负啊，冠军能够拿到现在目前还晓不得的啊，就是说希望呃大鼓店的乡亲父老到时候来场边啊，给我们加油打气。
แต่ตอนนี้สีแดงก็หมุนอยู่
啊，很重要，很重要，啊，加油是很重要的，啦啦队，啊，大家在支持，精神上支持，啊，打脸才有那个啊精神。
พี่ก็ขอขอบคุณคุณพี่
เออเอา
พี่อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะคะ
兄弟，你们是别弄，
ชื่อกันกุณะ
กันกุณะ
但你就知道。
อ่า
那个头。
วันนี้คือ
ลุงนะ 上飞。
วันหยุดสำคัญของประเทศอะค่ะแล้วเขาจะสร้างความสัมพันธ์ของหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลย
ค่ะแบบนี้เลย
ก็สนุกเนาะ
สนุกดีค่ะ
สนุกครับไม่เคยเห็นครับผม
อ่
ก็เป็น
เออ
า
การละเล่นที่แปลกหูแปลกตาครับผม
ก็หนูเห็นพี่เข้ามาไม่เคยเห็นก็หนูก็พามา
ตอนนี้หลังจากที่เราไปเที่ยวงานลูกข่างมันครับพี่เขาก็ชวนมาเที่ยวบ้านครับผม
อืม
อ่ะมาเที่ยวบ้านก่อน
อืม
แล้วก็มาเที่ยวครับผม
นี่ อ๋อเขามีประเพณีกินบ้าจางกัน
อืมอืม
ครับ เป็นประเพประเพณีกิน
อืม
มีน้ำตาลด้วยน้ำอ้อย
บะจ่าง
มีน้ำอ้อยด้วย
ดูพี่เขาทำกับข้าวมาให้กินครับ
วันวันนี้ที่บ้านพี่เขา
เป็นไก่ดำครับไก่ดำตุ๋นโอ้โหนี่เขาตุ๋นใส่โสมครับ
อืม นี่มีน้ำตาลด้วย
อันนี้คืออะไรใส่งาด้วยอ่ะ
อันนี้อะไรครับผม
จิ้มอันนี้
อ๋อ
บอกบอกแล้วก็จิ้มอันนี้นี่
อ๋อ
แล้วมันต่างกันตรงไหนคะสีเหลืองกับสีแดง
บะจ่างเขา
มันเป็นถั่วถั่วถั่วแดงกับถั่วลิสง
อ๋อ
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 มี
ถั่วแดง
มันแยกกัน
สองไส้
ถั่วลิสงนะครับ
มีสองไส้
อ๋อ กินนี่จิ้มนี่ลุงพูน
ครับและที่สำคัญครับ
ไข่ต้มไข่ต้มใส่อะไรนะพี่
ไข่ ไข่ต้มที่เขาเอา
ไข่ต้มใส่ในนี่
ต้มใส่นะครับ
อ๋อต้มใส่ในนี้
เออต้ม เออต้มรวมกัน
ไม่ได้ต้มธรรมดา
เขาเขาอันนี้ต้มเสร็จแล้วก็เอาไข่ไปต้มด้วย
อ
เออื
ม
นี่วันนี้เรามากินโต๊ะจีนครับผมได้
<laughs> โอ้ยสวยบ้านพี่เขาสวยเมื่อกี้ขออนุญาตละขอถ่ายบ้านได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ที่จริงความฝันของเราเนาะแต่ก็ฝันแค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs> สวยบ้านสวยมาก
ได้ได้แค่ฝันทางครับผม
อืม
วันนี้มากินอาหารเหลา
อาหาร
เออ
อาหารโต๊ะจีนครับผม
เอออาหารตัวจีน
นี่
นี่ทางบ้านของพี่กันกุนะ
นี่หมู
จะต้องกินกับตะเกียบ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เขาไม่ใช้กันนะคะ งูใช้เป็นก็
อืม
ไม่เป็นก็ต้องลองดูครับผม
ลองดูลองดู ลองเอาเอาอย่างนี้เอามาไว้ตรงหน้า
<laughs> อ่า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 หมุน
<laughs> ต้องหมุน หมุนชอบเล่นของบ้านพี่คนนี้
ไม่เป็นไรตามสบาย
<laughs> จะไม่กลับละ
<laughs> ไม่จริงๆพี่เขามีเอ่อมีห้องให้อยู่แต่ว่า เราอยู่แค่แค่ใกล้ๆเองครับผม
อืมนี่กระดาษทิชชู่
เอาให้ให้เจ้าของบ้าน
ครับ
แนะนำเมนูกับชิมให้ดูก่อน
อืม
วันนี้ก็จะ
อันนี้ไก่บ้านเนาะ
อ๋อนี่เป็นไก่ดำนะครับไก่ดำ
อืมไก่ดำค่ะ
ตุ๋นไก่ดำนะครับ
อันนี้ตุ๋นใส่อะไรไหมคะพี่
ก็ใส่ขิงแค่อย่างเดียวแล้วก็ใส่เกลือใส่เหล้าค่ะ
อืมอ๋อ
เออ
และใส่เหล้า
เขาใส่เหล้า
เขา
ขาว
ด้วยเหรอครับ
มีสูตรนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่เหล้าของจีนใช่ไหมคะ
อืม
เหล้าของจีน
เป็นเป็นเหล้าจีนครับ
ขอบคุณค่ะอืม
<laughs>
แล้วนี่ใบอะไรคะพี่
อันนี้ไปอันนั้นนะไปเลยนะ
โหระพาใบกะเพรา
โหระพา
ขอบคุณครับ
อืม
คล้ายๆใบกะเพราอ่ะ
อืมไปกะเพราไม่ใช่มันกินกินชุนๆอ่ะ ชุนๆอ่ะ
อืมใบโหระพา
ในโหระพา
อืม
อืม แล้วนี่ของโปรดสายฮาเลยเนี่ย
อืมอันนี้ผักเอ่อ
อืม
ดองหวาน
ไก่ดำ
หัวเท้าเท้าอ่ะ
หอมมากครับ
มันจะมีสูตรแบบเปรี้ยว
อืม
กับหวานอะแต่ว่าหนูชอบกินอันนี้
อันนี้มันหวาน
อันนี้ก็หวานเหมือนกัน
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ของที่บ้านของพี่กันกันคุณนะคะ
เออค่ะค่ะอืม
ครับ
มันคล้ายๆกันไหมอะหรือว่าพี่ทำเองหรือว่าซื้อมา
ซื้อมา
ซื้อมาเหมือนกัน
อืม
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 ครับลองลองชิมดูครับ
อืม
มาถึงที่นี่ต้องกินกินเป็นทุกอย่างครับ
อืมเผ็ดนิดนึง
อืม
อืม
หอมนะครับ แล้วก็มีเค็มหน่อยๆ
อืมออกเปรี้ยวๆอันนั้นจะหวานอย่างเดียวเลยนี่เปรี้ยวอืมอร่อยอร่อย
ออกเปรี้ยวๆหอม แต่เครื่องที่เขาใส่ที่เขาหมักไปนะครับ มันมันหอมดีนะครับ
อืม
หอมมาก
อืม วันนี้กินข้าวนอกบ้านอร่อย
อืม
อืม
เปรี้ยวของของพี่กันคุณน่าจะออกเปรี้ยว
อืม
ครับ
หวานนิดนึงเนาะ
ๆหวานนิดนึง
อันนี้ของไทยฮาที่ซื้อมาครับ
จะหวานมาก
อืม
กรอบๆด้วยนะเสียงดังด้วย
อืม
<laughs> มีเสียงด้วย
<laughs> อันนี้เขาต้องเอากินกับอันนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เขาเรียกบะจาง
บะจาง ดูครับ
กินมาจะปอกให้
มันจะมีสองไส้
อืม
ลุงพูนไม่ชอบถั่วแดง เอาไส้อะไรลุงพูนจะเอาไส้อะไร
ได้ได้หมดครับ ลองชิมดูไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
อันนี้ไม่มีไส้โทษที
เอาเอาไม่ไม่มีไส้แหละดีแล้วค่ะ
เนาะ
ให้ลุงพูนกิน
เอาเอาเอาไม่มีไส้ก็ได้ครับ
ได้ไหม อืม
หมุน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 โอ้โห ผมชอบตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้ยเนาะ ก็มันจะเกียบเสียบกัน
ชอบอ่ะ
อ๋อ เวลากินเขาก็เอา
อ๋อเขาเสียบเข้าไป
อ๋อตะเกียบเสียบแบบนี้นะครับ กินเหมือนลูกชิ้น
อืม
อันนี้ใบอะไรครับที่เขาเอามาห่อครับ
มันไปไม่กวาดหรือเปล่า
อ๋อใบใบที่เขา
ทำไม่กวาด
เอาไปทำไม้กวาด
อืม
เหมือนเหมือนข้าวต้มเลยครับท่านผู้ชม
อืม
เอาแล้ว
อืม
เมนู
โอ้โหเมนูหลากหลายครับ
จิ้มจิ้มแล้วก็กินอ่า
อ๋อ นี่นะครับ
อืมมา
จิ้มแล้วก็กิน
เอามาเอาเอากล้องมาลุงวนจิ้มจิ้มแล้วก็กิน เดี๋ยวสาหากินข้าวอยู่กินไก่อยู่
อ๋อขอลุกกลางโต๊ะอาหารครับผม
อืม อืม จิ้มตรงนี้ นี่น้ำจิ้มของมันจะเป็นน้ำจิ้มอะไรรสชาติแบบไหนอ้าว
ใส่งาครับผม อืม ลองชิมดูครับ อืม
รสชาติ
รสชาติอร่อยไหม หวานหวานไหม
ยากกันเถอะ
หวานหวานนี่จะเป็นเหมือนข้าวต้มแล้วก็เอามากินกับ อ่าน่าจะเป็นน้ำอ้อยครับ
อืม
แล้วก็ผสมกับงาขาวครับ
อืม
อร่อยนี่ครับ รสชาติ เหมือนเหมือนของหวานครับ
เนี่ยน้ำตาลแบบนี้ เป็นน้ำตาลแบบนี้
อ๋อ น้ำตาลปึกนะครับ
โอ
น้ำตาลแบบนี้
้นี่ค่ะ
อืม
เป็นน้ำตาลน้ำอ้อยเป็น
เอาไป
น้ำตาลน้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อยแผ่น
เอาไปเคี่ยว
เป็นน้ำอ้อยแผ่นลุงมน
อืม ครับ
นี่นี่ลุงมนเถอะ
อืมนะครับ เขาก็จะไปเคี่ยวกับงา
เออ
งาที่เขาใส่ก็จะเป็นงาขาวนะครับ
รสชาติจะออกหวานหวาน
หวานหวานหอมหอมหอมงาครับ แล้วก็หวานน้ำอ้อยนะครับ เพราะว่าน้ำอ้อยนี่มันก็หวานอยู่แล้วครับ แล้วก็มันก็หอม
อืม
นะ พอไปได้ บะจ่างหรือว่าข้าวต้มนะครับ มันก็อร่อยไปอีกแบบนึงครับ เป็นเหมือนของหวานครับ ไว้เอาไว้ทานเล่นก็ได้ครับ โอเคปะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับผมเวลาเดินทางกลับแล้วครับผม
เออกินเลยกินเลย ค่ะ
แล้วก็จะเดินทางกลับ
รอบนี้ขอบคุณอาหารอร่อยเมนูไก่
ครับ
ค่
ตุ๋น
ของพี่การกุณะนะครับ
ะ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
เดี๋ยว
แล้วเมื่อกี้สอบถามพี่เขาว่าฟืนเอาไว้ทำอะไรอะพี่
อืม
เขามีเมนูเด็ด
ครับ
นะเดี๋ยวรอบหน้าเนาะถ้าได้ว่างเข้ามาเดี๋ยว
อืม
ครับ
เราจะจัดเมนูกับฟืนนี่แหละ
อืมอืม
<laughs> เอาไว้ตุนเอาไว้ตุนขาหมูขาหมูใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ
ดู ดูบ้านในฝันก่อน
อืม
ดูบ้านในฝันครับอ่
ดูบ้านในฝัน
อืม
โอ้อากาศเย็นมากใน
า
อืม
บ้านของพี่อ่ะแม้แต่ในห้องครัว
ไม่ต้องเปิดแอร์ครับผม
ไม่ต้องเปิดแอร์ลมแบบ
อากาศเย็น ลมเย็นสบาย
ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะแบบดูฮวงจุ้ยทำได้ไหมคะ
ครับ
เออ
นั่นไงบ้านเรามันไม่ดูฮวงจุ้ย
อืม
<laughs> ลมไม่เข้ามา
<laughs> บ้านเราก็เลยร้อนครับ
เออ
เนี่ยมะม่วงนี่ครึ่งโลนะครึ่งกิโลนะ
เออ โอ้มีมะม่วงด้วย
ลูกใหญ่เมื่อกี้อยู่บนรถอยู่
ลูกใหญ่ ครับ
<laughs> แล้วมันอยู่ใกล้หลังคารถพอดี
เออ
<laughs> เห็นไหมตอนตอนที่เวลาเขาจะกลับอ่ะเขาเปิดประตูเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ปิดแล้วก็หนีบไอ้ตรงควันตรงขั้วมันอ่ะ
<laughs>
อ่า
<laughs> แล้วก็ติดรถไปเลย
<laughs> ใครเหรอเนี่ย
ไม่เปล่า
<laughs> ไม่เห็นเขาทำกัน
อ๋อ
อันนี้มันอยู่สูงอยู่ทำไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อตรงที่ไอ้ TikTok ใช่ไหม
เออครับอ่าติ๊กตอก
อันนี้ติ๊กตอก
อ๋อขับรถไปแล้วมะม่วงหล่นติดกระจกแล้วหักใช่ไหม
ครับผม <laughs> เปิดไปกระจก
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราจะทำกันแบบนั้นบ้าง
เออ แต่มันสูงเกิน
อันนี้ทำ อันนี้สูงไปทำ
อันนี้สูงครับ
เออ
ไม่ได้
ต้องไปหาต่ำๆหน่อย
สูง ครับ
โอเครอบนี้ก็ขอบคุณ
ไปไปแล้วครับขอบคุณพี่การกุณะมาก
ค่ะ
การกุณมากๆที่
เลยนะครับ
ค่ะ
พาเที่ยวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ครับผมครับ
เออ ค่ะค่ะ อือ
ไปเดินทางกันครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย